ระบบสาธารณสุขนี่เป็นระบบที่เข้มแข็งนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ระบบของสาธารณสุขของไทยเนี่ยนะฮะยังมีประสิทธิภาพเนี่ยเรามั่นใจได้มากเลยนะฮะ เพราะว่าในฐานะที่อยู่กระทรวงมาสามสิบสองปีเนี่ยผมผมทราบเลยว่าเรามีระบบที่ดีมาก
อ๋อ ก็ถ้าเป็น ถ้า อาจารย์ ครับ
ถ้าระบบนั้นไม่ไปอยู่ภายใต้อิทธิพลอะไรที่ไม่ไม่ไม่ใช่วิชาการนะฮะหมายความว่าให้เขาทำตามวิชาการเนี่ยอย่างที่ผมเคยเสนอไปเนี่ยนะครับว่าอย่าไปห่วงเลยคนที่ไปอยู่ต่างเอ่อคนที่กลับไปภูมิลำเนาไปต่างจังหวัดเนี่ยขอให้ระบบสาธารณสุขทำงานเถอะ
อืม ครับ เออ ครับ
นะฮะเพราะว่าเรามีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับแล้วก็มีอสมอยู่ทุกพื้นที่
ครับ
เลย
อืม
ขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือระบบเริ่มเริ่มทำงานได้ดีนะครับอสมเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจสอบตรวจสอบสวนโรคแล้วก็ติดตามคนต่างๆในหมู่บ้านนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีอสมทั้งหมดหนึ่งล้านกว่าคนเนี่ย
ครับ
กระจายทั่วประเทศเพราะฉะนั้นหนึ่งอสมสามารถดูได้ประมาณสิบครัวเรือน
อ๋อ
ตรงนี้ผมผมคิดว่าเราจะช่วยดูแลแล้วก็ช่วยควบคุมการระบาดของโรคได้เป็นอย่างดีครับ ครับ
เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจถ้าถ้าปล่อยให้ระบบเขาทำงานได้เต็มที่นะฮะก็คืออย่าได้ไปแทรกแซงด้วยด้วยกลไกอำนาจอะไร
<laughs> เออ ครับ
ก็คือ ก็คือยังมั่นใจอยู่ครับ